สวัสดีครับผมแอปนะครับ ก็วันนี้จะมีรีวิวงานเรือบันไดนะครับ จะเป็นงานตัว prototype ที่เป็นงาน R&D พัฒนามาจากรุ่นเดิมนะครับ รุ่นเดิมก็จะเป็นรุ่นแบบที่แพ็คไว้นะครับ อันนี้รอจัดส่ง ก็ ของเดิมเนี่ยก็เป็น standard เนี่ยก็สูง4เมตร50อย่างนี้ผมจะทำรุ่นเดียวนะครับ สูง4เมตร50รุ่นเดียวเลย แล้วก็ ตัวนี้ก็จะขึ้น 2-3 คน 4 คนได้สบายเลยครับ รุ่นใหญ่ แล้วก็ว่าที่ผมจะมารีวิววันนี้นะครับ จะเป็น งานที่ตอบโจทย์คนออกหมายใกล้ๆบ้านแล้วออกหมายบ่อยๆนะครับ ก็ จะเป็นตัว slim ครับ ตัวนี้ จะเป็น 4.5 slim ก็คือตัว body จะเล็กลง แล้วก็ใช้ขนาดเหล็กที่เล็กลง การออกแบบสรีระศาสตร์เนี่ยก็คือให้มีความเพรียวลู่ลมมากกว่าเดิมนะครับ แต่ยังทำความสูงตอบโจทย์เท่าเดิมนะครับ ก็คือ 4.5 เมตรเหมือนเดิม แต่ตัวนี้จะเหมาะกับการออกหมายแค่คนเดียวนะครับ จริงๆ 2 คนก็ขึ้นได้แต่ไม่เหมาะไม่แนะนำเอาแค่คนเดียวนะครับ เพราะว่าจะได้ในเรื่องของน้ำหนักเบาตอนขนย้ายง่าย แล้วก็พายเคลื่อนพายย้ายหมายเนี่ยจะพายเบาขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็น้ำหนักจากเดิมเนี่ยลำเดิมเนี่ยหนักประมาณ 90 กว่ากิโลลำนี้หนักแค่ 60 กว่ากิโลเองครับ ก็น้ำหนักจะต่างกันพอสมควรเลยเกือบครึ่งเท่าตัว ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูการประกอบนะครับ ก็เอาเดี๋ยวบอกขนาดเบื้องต้นก่อน ขนาดพื้นที่จะเก็บที่ซ้อนกันแล้วเนี่ยลองดูใกล้ๆก็ได้นะครับ ความยาวรวมนะครับ จากนี้ถึงนู้น2เมตร30นะครับ แล้วก็พื้นที่จัดเก็บ ความกว้างเนี่ย ความกว้างของเขานี่อยู่ที่ 88 เซนนะครับ แล้วก็ความสูง ก็ประมาณศอกหนึ่ง50 เซนนะครับ ความสูงในการจัดเก็บ ก็ถ้าเป็นกระบะ4ประตูแบบของผมเนี่ยเปิดฝาท้ายออกมาเนี่ยครับเอาเรือใส่เข้าไปทั้งชุดเนี่ย จะเสมอกับฝาท้ายที่เปิดออกมาพอดีเลยครับสำหรับตัวนี้นะ มันก็จะง่ายในเรื่องของการ ขนย้าย ง่ายประกอบเร็ว เพราะว่าจำนวนชิ้นก็จะน้อยลง แต่ก็ไม่ได้ยาวจนเกินไป แล้วก็ น้ำหนักเบาครับ ที่จะตอบโจทย์ เดี๋ยวผมจะลองประกอบให้ดูนะครับ ก็คือการออกแบบเนี่ยผมออกแบบให้ข้อต่อเหลือน้อยกว่าเดิม เกินเท่าตัวครับ แล้วก็หลายๆจุดก็ ย้ายข้อต่อมาให้เป็นข้อต่อร่วม ตัวนี้จะเป็นข้อต่อแขนกลางเนี่ยเป็นข้อต่อร่วม เดี๋ยวจะประกอบให้ดูนะครับ ก็หัวบันได อันนี้ผมก็มีที่ ปักล่มให้เลยนะครับ แต่ว่าตอนที่สั่งงานเนี่ยปักล่มเนี่ย ก็ สั่งเพิ่มนะครับ ก็ถ้างานเรือบันไดก็แนะนำว่าควรจะต้องมี ร่ม เพราะว่าเราอยู่กลางแจ้งมันไม่งั้นร้อนแดดแบบเหนื่อยแดดมากเลย เป็นงานใหม่ก็เลย ยังใส่ยากนิดนึงเพราะว่าตั้งไว้ฟิตน่าดูเลยแหละ ใส่ก่อนน็อตนี่ก็ไม่ใช่ของเขานะครับยังไม่ได้ไปซื้อเป็นน็อตของลำใหญ่ เอาใส่ชั่วคราวไปก่อน น็อตมันยาวเกินนะครับแต่ว่า เดี๋ยวตอนของเขาเนี่ยจะเป็นน็อต ตัวสั้นกว่านี้แล้วก็ตัวเมียจะเป็นแบบเก็บหัวนะครับเพราะว่าอันเนี้ยรุ่นเนี้ยจะต้องใส่น็อตหงายออก เดี๋ยวจะมีเหตุผลครับว่าทำไมต้องใส่น็อตหงายออกนะ ใหญ่หมดทางแล้ว นะครับผมก็จะประกอบธรรมชาติในการออกหมายก็เวลาในการประกอบก็ประมาณนี้ครับตามในคลิปเลย ก็ฝนก็จะตกนะครับตกทุกวันเมื่อกี้ก็ ฝนหยุดสักครู่หนึ่งก็ ไปส่งเรือมาแล้วนะครับสองลำก็เหลือเดี๋ยวน่าจะเป็นรอบของวันพรุ่งนี้จะส่งลำที่เหลืออีกลำ ถ้ามันเป็นน็อตเขาเองอ่ะมันสั้นกว่านี้มันก็จะประกอบง่ายอันนี้น็อตเหลือยาวมากนะครับ พอดีออกไปซื้อไม่ทันครับเดี๋ยวค่อยไปซื้อมาไว้หลัง ทีนี้ที่ผมออกแบบต่างไปจากเดิมนะครับ ก็จะเป็นชุด ข้อตะเกียบกลางเนี่ยครับแต่เดิมเนี่ย มันเป็น2ข้อต่อตะเกียบกลางเนี่ยจะแยกอิสระก็จะต้องใส่น็อตเพิ่มแต่เนี้ยมันจะเป็นข้อต่อร่วมผมก็จะใช้ตัวนี้ครับ ใส่เป็นข้อต่อร่วมไปเลย ประแจก็เหลือใช้ตัวเดียวแหละทีเนี้ย ก็ควงไปเลยนะครับ โอเคแน่นแล้วฝั่งหนึ่ง โอเคครับบนเสร็จแล้วก็เหลือข้างล่าง ก็งานตัวงานผมก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับงาน ก็จะไม่ได้หยุดอยู่กับที่ไม่ว่าจะเป็นงานหน้าไม้แล้วก็ตัวงานเรือนะครับ ฝนก็จะตกเนี่ยสู้กับฝนนี่ เนี่ยครับเสร็จแล้วเวลาในการประกอบบันไดก็ประมาณนี้ครับเสร็จแล้วเนี่ยตัวบันได แล้วก็ตัวเรือเนี่ยครับมาดูตัวการประกอบเรือเนี่ย ที่แคมป์ก็เป็นของลำเดิมก่อนนะ ตัวนี้ก็จะเป็นแขนพาดกลางอันนี้ผมก็ทำ พิเศษของผมไป ตรงกลางเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอากระดานปูครับเดี๋ยวผมก็จะทำของผม จะเป็นกระดานแบบ ทำสลักริมไว้แล้วก็ปูเลย ตัวนี้ก็น้ำหนักไม่ได้เยอะนะครับเดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้ดีกว่าจะได้ไม่บังกล้องเนี่ย ก็เพียงพอที่คนเดียวจะยกได้สบายนะครับ เดี๋ยวประกอบตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ก็ทั้งชุดเนี่ย อันเนี้ยครับหนักประมาณ19โล ดูนะครับ ผมก็ยกตัวเนี้ย เสร็จแล้วข้างหนึ่ง ลืมไขแคมล็อกผมเอามาจากหนีบของนะครับ ระยะไม่เท่ากัน นี่นะครับก็จะล็อกอย่างเงี้ย ผมใช้เป็น C cam เนี่ยเหตุผลเพราะว่า มันหาอะไหล่ง่ายเผื่อไปทำหายกันถ้าเกิดผมออกแบบเป็นข้อต่อเฉพาะให้ไปเนี่ย ผม การที่ออกแบบเรือตัวนี้จะเห็นว่าผมเลือกใช้วัสดุเนี่ยที่ หาได้ง่ายทั่วไป เพราะว่าตอนที่คนใช้ซื้อไปใช้งานแล้วเนี่ย สามารถหาอะไหล่เองได้ตอนที่มันแตกหักเสียหาย โอ้ฝั่งนี้ใส่น็อตไม่แน่นเกิน เดี๋ยวประแจเบอร์สั้น พอดีเป็นครั้งแรกที่ลองประกอบ ดีหัวหมุดตัวของตัวเรือเนี่ยครับจะสามารถตั้งความฟิตไว้ได้อย่างนี้ผมตั้งไว้ฟิตเกิน ไม่ใช่ฟิตเกินนะยังไม่ได้ตั้งเลย ถ้าเขาอยู่ในพื้นที่มันเสมอมันก็จะประกอบง่ายกว่านี้เยอะนะครับ กับถ้าประกอบบนน้ำเลยครับประกอบง่ายเรือผม ทั้งสองรุ่นของผมนะครับถ้าประกอบบนผิวน้ำนะเพราะว่าเขาจะบังคับระนาบแต่เนี้ยให้เห็นว่าประกอบที่ชายสระเนี่ยก็สามารถประกอบได้เลย ตัดหญ้าวัว นะครับการออกแบบก็ง่ายๆเลยเนี่ยสำหรับ เผื่อท่านไหนเอาไปใช้เองได้นะครับ แต่ ทำใช้เองเนี่ยไม่ได้ห่วงห้าม แต่ผู้ผลิตที่เป็นโรงงานเนี่ยอาจจะต้องคุยเรื่องลิขสิทธิ์กันหน่อยเพราะผมยื่นจดไปแล้วครับตอนนี้แต่ว่าไม่ได้บังคับใช้ทั่วไปกับท่านที่เอาไปใช้หาอยู่หากินนี่ใช้ทำได้เลยนะครับ เนี่ยครับการออกแบบก็จะประมาณเนี้ยอันนี้เขาก็จะใส่เสร็จอันนี้พื้นที่มันบังคับถ้าผมประกอบข้างบนเนี่ยก็จะง่ายทีนี้ก็ ลงไปเลย ปึ๊บ ทีนี้ก็เหลือเป็นตัวบันไดละ บันไดที่จริง ตัวนี้สามารถยกตั้งได้เลยนะเพราะน้ำหนักเขาไม่ได้เยอะมากอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเดี๋ยว ผมจะให้ดูตัวช่วยเพราะว่า สำหรับรุ่น standard ของเดิมที่ผมทำส่งไปอ่ะมันหนักกว่านี้ ก็เลยเนี่ยครับ ตัวเนี้ยตัว U เนี่ยเหล็กตัว U เนี่ยนะทีแรกก็คิดกันอยู่ว่าจะทำแบบไหนผมยังไม่เคยใช้เลยนะเพิ่งจะทำมาเดี๋ยวมาทดลองว่า จะได้เรื่องหรือเปล่า อันนี้มันเบานะครับเนี่ยมันยกคนเดียวได้สบายๆเลย จริงๆเนี่ยมันอยู่ในมุมสระอย่างเงี้ย ผมสามารถยกตั้งได้เลยเพราะมุมเขาตะแคงพออยู่แล้ว แต่เกิดมันสมมติว่ามันเป็นพื้นราบ ผมก็จะจำลองให้ดูนะครับว่าถ้าเป็นพื้นราบเนี่ยเราจะใช้อันเนี้ยเสียบไปก่อน ถ้าเป็นเรือรุ่นหนักๆนะครับ ก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้แต่ว่าถ้ารุ่นเบาๆอย่างผมเนี่ยไม่จำเป็นนะ เนี่ยพอเนี้ยเขาก็จะไม่หนี จากตัวนั้นแล้วพอมันจะถูกยึดด้วยตัวเนี้ยครับตัวยูเมื่อกี้เนี่ยนะ ก็ท่านไหนที่ซื้อเรือไปรุ่นก่อนหน้าเนี่ยก็ ลองไปหา ทำเอาไปลองประกอบใช้ดูนะครับช่วยได้เยอะ อันเนี้ยเรือไม่ได้ยึดไว้ด้วยนะ เดี๋ยวให้ดูว่า ถ้ามันมีตัวอันนั้นช่วยแล้วเนี่ย บันไดเขากับเรือมันจะไม่หนีจากกันแล้ว เนี่ยดึงเรือกลับมาได้เลยครับ เนี่ยเห็นปะว่ามันจะไม่ไปไหนแล้ว ก็จะประมาณเนี้ยเขาตั้งได้แล้วก็จบ นะครับ ก็แสดงว่าตัวที่ตั้งเนี่ยผมทำขายาวไปกับเหล็กมันอันใหญ่ไปต้องเล็กกว่านี้สักนิดนึง เป็นลวดอันเล็กๆก็พอครับที่จริงอ่ะจะได้ชักออกง่าย เนี่ย เดี๋ยวมันก็จะตั้งอยู่แล้ว จริงๆอันเนี้ยถ้าผมยกขึ้นเลยเนี่ยมันจะตั้งง่ายกว่านะเพราะว่าไซส์ของตัวบันไดเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มากมันเบา ฟิตมากเลยเนี่ย เดี๋ยวไม้เคาะกันมันฟิต เพราะว่ามันยังไม่เคยประกอบเลยนะครับตั้งแต่ทำเสร็จ ไม้เคาะหาตำแหน่งก่อน ก็เดี๋ยวลำนี้เดี๋ยวผมก็ต้องงัดไอ้ตัว ก้ามปูเนี่ยออกมานิดนึง อันนี้เขา พับมาให้แบบสนิทมากเลยเนี่ย อันนี้ก็ที่ ทุลักทุเลกับตัวก้ามปูเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาพับมาฟิตนะครับก็เดี๋ยวผมแค่มาอ้ามันก็ใส่ง่ายแล้ว ตอนเมื่อกี้มันตั้งแล้วมันฟิตมาก แต่ข้อดีของฟิตก็คือใส่แล้วแน่นมากครับ มันจะไม่มีเสียงเลยแหละตอนที่ ขยับอะครับถ้าหลวมแต่ว่ามันถึงหลวมน็อตมันก็บีบออกมาได้เข้ามาได้อยู่ดี เพราะอย่างนี้คำนวณ เรื่องขนาด ค่อนข้างได้จะเหมาะสมแล้วแหละ ครับเอาฟิตจริงๆครับ แต่ฟิตเนี่ยผมชอบนะเพราะใช้ต่อไปอ่ะไงก็หลวม ฟิตตั้งแต่ที่แรกเลยจะดีเพราะใส่ไปครั้งสองครั้งอ่ะขึ้นครั้งสองครั้งก็เดี๋ยวเขาจะอ้าออกมาเอง แต่ว่าตัวรุ่นนี้ยังไม่ได้มีขายนะครับเพราะว่ารุ่นนี้จะเป็นตัวทดลองที่ผมทำให้มันเล็ก เป็นพิเศษ ก็จะใส่ทุลักทุเลว่าน็อตก็ไม่ใช่น็อตของเขานะครับน็อตมันยาวมากมันของอีกรุ่นหนึ่งแต่ว่าน็อตผมยังไม่ได้ไปซื้อมา ก็เลยต้องใช้ตัวนี้ทดลองไปก่อน แต่จะให้ดูนะครับว่าตัว slim เนี่ย แต่ข้อเสียของตัว slim ข้อดีคือน้ำหนักเบาพายง่าย ขนย้ายง่าย ต้านลมน้อยอันนี้คือข้อดีของรุ่นนี้นะครับ แต่ว่า ข้อเสียของรุ่นนี้ก็มีตรงที่ บันไดเนี่ยมันจะมีการให้ตัวได้บ้างเล็กน้อยตอนเราขึ้นเดี๋ยวจะเห็นครับว่ามันจะเขย่าได้นิดๆแต่ว่าพอขึ้นไปอยู่ถึงจุดบนแล้วอ่ะมันจะอยู่ศูนย์ถ่วงของเขาพอดีแล้วเขาก็จะนิ่งไปเอง แต่พอเราขึ้นจนชินแล้วนะครับ ก็จะรู้สึกว่า ตัวงานเขาเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรแค่เราไม่เคยชินกับงานที่มันให้ตัวได้ตัวนี้จะให้ตัวได้หน่อยๆ แต่ไม่มีผลต่อการใช้งานตอนที่ขึ้นยิงนะครับจะมีแค่ตอนที่เราก้าวขึ้นอย่างเดียว เดี๋ยวผมขออนุญาตเอารองเท้าก่อนไม่ถนัดถ้าไม่มีรองเท้า ชึบ โอ้ยอย่าไปแล้วกลับไม่ได้ <laughs> ตากล้องขอ ไม้พายบนนั้นหน่อยอยู่ในกระบะสีดำนะ ไปแล้วกลับเข้าฝั่งไม่ได้ ไม้พายตัวนี้ใช้ดีนะครับเป็นอลูมิเนียมแล้วก็ ปลายน่าจะเป็นพลาสติกหรือไฟเบอร์เนี่ยเบาดีแล้วก็ ลงน้ำเงียบมาก อยากให้ดูนะครับว่า มันพายเบาขนาดไหน เนี่ยยืนพายนะ ถ้ายืนพายไปขนาดนี้นั่งพายยิ่งง่ายกว่ายืนนะครับ เดี๋ยวกลับมาก่อนปั๊บ ตัวนี้ข้อดีคือพาย จะพายง่ายครับเพราะว่าน้ำหนักตัวเขาลดลงตั้ง30 โลจากรุ่นเดิมนะ แต่จะเห็นว่าความสูงของบันไดนู่น เท่าเดิม4.50 เมตรเหมือนเดิม เดี๋ยวดูนะครับเนี่ยตอนที่ขึ้นสำหรับรุ่นนี้ มันก็จะมีตอนที่ขึ้นเนี่ยแต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาโยกมากอะไรขนาดนั้นแต่ว่าพอผมขึ้นมายืนอยู่บนหัวบันไดตรงนี้แล้วตรงเนี้ย ขยับยังไงก็ไม่ดุกดิกแหละ ก็สำหรับ ท่านไหนที่ถ้าอยากได้รุ่นสลิมอย่างเงี้ย ก็ผมได้รีวิวให้ดูแล้วว่าข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไง แต่ตัวผมเอง ที่ออกหมายผมมองว่าลำนี้ตอบโจทย์ตัวผม แต่ตัวผมก็จะมี2ลำนะครับ ลำแบบนี้ผมจะเก็บไว้ออกหมายสำหรับใกล้ๆบ้านผมแอเรียใกล้บ้านเพราะว่า มันประกอบน้อยชิ้นแต่ว่ามันเปิดท้ายไปมันก็จะ เก็บ แล้วก็ประกอบได้ง่าย แล้วก็ผมก็จะมีรุ่น standard ก็คือที่ถอดได้4ชิ้นอ่ะอันนั้นเอาไว้ต่างจังหวัดไว้ตอนที่ออกทริป ก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับเนี่ย ทางที่ด้านที่มันจะขยับได้เยอะคือหน้ากับหลังแต่ซ้ายกับขวานี่จะไม่ค่อยไปเลยเนี่ยเพราะมันจะดูดเยอะกว่า เนี่ยครับ ก็ในเบื้องต้นแล้ว ถามว่า ก็หัวสกัดเครื่องบิน เนี่ยครับแล้วถามเรื่องการทรงตัว เนี่ย ก็ถ้าเราอยู่อย่างเงี้ยก็ยังไม่คว่ำเห็นไหม แต่มันเหมาะกับการใช้งานคนเดียวนะครับ แต่ว่ามันมีข้อดีในเรื่องของน้ำหนัก กับความคล่องตัวเนี่ยคือจุดเด่นของเขาเพราะว่าผมออกแบบให้น้ำหนักเขาหายไปเกือบครึ่ง เพื่อให้มันตอบโจทย์เรื่องนี้แหละ ซึ่งความพลิ้วของเขาเนี่ยผมว่ามันตอบโจทย์ในการออกหมายผมเพราะว่ามันทำให้ผมเหนื่อยน้อยลง แต่ก็สำหรับท่านไหน ที่จะสั่งงานหลังจากนี้ผมก็จะมีอยู่2รุ่นเลยสูง4.50 เมตรเหมือนกัน แต่จะเป็นรุ่นแบ่ง2กับแบ่ง4ก็คือแบ่งถ้าแบ่ง4บันไดก็ จะแบ่งทั้งหมดเป็น3ท่อนถ้าแบ่ง2ก็บันไดแบ่ง2แล้วกระบะก็แบ่งแค่2แต่ตัวหนึ่งบันไดกระบะจะแบ่งได้4ชิ้นเลย ก็ ประมาณนี้ครับ เนี่ยผมชอบเขาตอบโจทย์ตรงที่น้ำหนัก อันนี้ประกอบครั้งแรกได้ประมาณนี้เดี๋ยวพอออกหมายครั้งสองครั้งก็พอ รูน็อตกับข้อต่อเขาเริ่มหลวมขึ้นอ่ะเขาจะประกอบง่ายไปเองเพราะครั้งแรกผมจะให้ ทางโรงตัดเลเซอร์เนี่ยเขาพับข้อต่อทุกชิ้นมาให้มันฟิตกว่าเดิมเพราะผมต้องการให้ ใส่แล้วเนี่ยพอขันน็อตแน่นแล้วเขาจะได้ไม่มีเสียงไม่มีแกบเลย แบบนี้ครับแต่ว่าน็อตของเขาเนี่ยเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนตัวสั้นพอดีของเขานะ ก็เนี่ยครับสำหรับท่านไหนที่ มองหาตัวเรือบันไดสำหรับงานหน้าไม้ยิงปลานี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ผมมองว่า มันตอบโจทย์แล้วก็โอเคมากเลยแหละสำหรับตัวนี้ก็สำหรับท่านไหนออกหมายใกล้บ้านอ่ะ แนะนำเป็นตัวนี้เลยรุ่นนี้น่าใช้ ถ้าเอาแบบครอบคลุม ตอบโจทย์ทุกสถานการณ์เลยก็คือจะเป็นรุ่น standard ของเดิมที่ทำไว้ตัวนั้นอ่ะขึ้นได้ 3-4 คนก็ขึ้นไปเลยแล้วก็ยอดบันไดเนี่ยขึ้น2คนได้สบาย แต่ตัวเนี้ย จะเหมาะกับออกหมายคนเดียว ผมแจ้งเลยนะครับตัวเนี้ยรุ่นเนี้ยเหมาะกับออกหมายคนเดียวเพราะว่าตัวไซส์ ที่ออกแบบมาเนี่ยผมออกแบบมาสำหรับแค่100กิโลกรัม บนบันได จริงๆอ่ะ120อ่ะมันขึ้นได้สบายๆแหละแต่ว่าผมจะบอกไว้100เพราะมันชัวร์ๆดี ถ้าตัวเล็กๆอย่างผมหลัก60โลอย่างเงี้ยสบายๆครับก็อย่างที่เห็นเลย แต่ว่าถ้าเกิดท่านไหนที่ต้องการงานที่ครอบคลุมแล้วก็ heavy เนี่ยก็จะแนะนำเป็นรุ่น standard เหมือนเดิม ก็เปรียบเทียบของรุ่นตัวเก่ากับตัวใหม่ให้แล้วท่านไหนสนใจแบบไหนก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับเรื่องรายละเอียดผมก็จะแจ้งให้เพิ่มเติมได้โอเคครับสวัสดีครับ